บงกชนะครับโลตัสพัทยาสาขาบงกชจ้าสีสันสดใสสวยงาม แจ่มว้าว แบบนี้นะครับ ทำอะไรครับก็วันนี้เหมือนเดิมครับเราก็มาติดตั้งตู้ Renny Ice ครับซึ่งเสร็จแล้วอยู่นั้นนะครับปั๊มในถุงเราอยู่ตรงนั้นเลยนะครับเย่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  ใช่เลยอ่ะนะครับว่าพื้นที่เนี่ยมันดีขนาดไหนนะครับคุณต้องดูว่าโลตัสเนี่ยนะฮะ ดูดิ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ พื้นที่อย่างนี้เลยนะครับพื้นที่อย่างนี้เลย นะครับ สดๆวันนี้นะครับวันนี้เราอยู่ที่นะครับพัทยา บงกชนะครับซอยบงกชอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็นะฮะนี่ ของเราก็คือเราติดตั้งเนี่ยนะครับ อยู่ที่นี่เลยที่นี่มีคนสอบถามเรื่องน้ำแข็งกดเยอะมากนะฮะ จริงๆ ชาวต่างประเทศเยอะตรงนี้กับพัทยา นี่มาแล้ว ติดตั้งเรียบร้อยรอใช้งานอย่างเดียวนะครับ รอใช้งานอย่างเดียวแล้วตอนนี้ นี่ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็คือตู้น้ำแข็งอัตโนมัตินะฮะสำหรับคนที่ หาธุรกิจแล้วก็หาพื้นที่ดีๆนะครับผมแนะนำเลยฮะตอนนี้นะฮะว่าตัวนี้เป็นที่นิยมแล้วก็กำลังหน้าร้อนแล้วหน้าร้อนหน้าร้อน คนกดน้ำแข็งก็นำแล้วนะฮะโอเคครับ ให้บอกนั่งตรงนี้เลย นั่งเสร็จตรงนี้เลยนะฮะสาขานี่ขาลุยนะฮะ อันนี้สาขาบงกชนะครับแต่นี่สาขาลุยนะฮะ สาขาลุยอยู่นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวดูพื้นที่ตรงนี้นะครับสาขาบงกชนะครับมากดกันได้นะครับสำหรับใครที่อยู่ ที่พัทยานะฮะนี่นะครับก็แวะเข้ามากดกัน นะครับ มี ให้เลือกนะครับดูเลยมาดู นะครับนี่เลย นะครับ5 บาท10 บาท15 บาทนะครับ1 กิโล2 กิโล3 กิโลแล้วก็กดสตาร์ทถุงอยู่นี่นะครับ กด หยอดเหรียญก่อนนะครับจะเอากี่บาทก็หยอดนะฮะเห็นไหม จะเอากี่บาทก็หยอดนะครับโอเคแล้วก็จากนั้นก็หยอดเหรียญ พอหยอดเหรียญเนี่ยไฟมันก็จะเปิดแล้วก็เอาถุงเนี่ย นะครับเข้าไปนะฮะใส่ข้างในนะครับมันก็จะเป็นตะขอ ใส่ให้ครบตะขอ นะครับ ง่ายๆเลยนะครับแบบนี้ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดใครที่เห็นไลฟ์นี้นะครับ เอาสั้นๆละกันว่ามันเป็นเพจจริงส่งของจริงนะครับไลฟ์จริงนะจ๊ะ โอเค มานี่ดูถุงแล้วนะครับโอเคนะครับ วันนี้มีเข้ามา6 คนแล้วนะสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่อยู่ที่เป็นชาว YouTube นะฮะกับช่อง Renny โอเคนะครับถ้าดูอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดดูเหมือนจะสนใจธุรกิจนี้นะครับโอ้โหนะฮะมาแล้วนะ ย้ำอีกหนึ่งรอบพอดีเพิ่งมาอยู่ที่นะครับ เรามาอยู่ที่ Lotus Go Fresh ติดตั้งนะฮะจริงๆนะฮะได้ของจริงนะฮะ พื้นที่ดีแบบนี้นะครับใครบ้างที่มองหาอยู่แล้วก็มองหาธุรกิจ น้ำแข็งเนี่ยคนรับประทานอยู่แล้วนะครับนะฮะก็สมมติเราไม่ชอบรับประทานแต่มีคนรับประทานอยู่แล้วน้ำแข็งนะฮะได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ ตั้งเรียบร้อยแล้ว ดูชัดเจน นะครับ อ่ะนะครับ กับพื้นที่ดีๆแบบนี้ธุรกิจดีๆแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะต้องจัดด่วนเลยเพราะว่าจังหวะนี้นะครับนะใครที่จะทำธุรกิจเองก็ไม่ไหวแล้วล่ะการตลาดไม่คมนี้จบแล้วนะ เขาบอกเลยจบจบจบเลย โอเคนะครับทุกวันนี้นะครับทำการตลาดนะครับทำธุรกิจเองเนี่ยนะครับถ้าเกิดโอ้มาการตลาดไม่คมนี่ลำบากลำบากลำบากจริงๆแต่อย่างเงี้ยนะครับหนึ่งเลยที่นี่เนี่ยเขาทำการตลาดให้คุณแล้ว Lotus Go Fresh เนี่ยเขา research อยู่แล้วว่า พื้นที่เนี่ยมันมีคนผ่านนะฮะสองก็คือนะฮะความปลอดภัยมีรถจอดสบายฮะไม่ต้องแบบบางทีเนี่ยอย่างเงี้ยก็พูดตรงๆว่าถนนเนี้ยนะครับ มันถนนมันแคบนะบางทีถ้าเกิดว่าคุณมาเปิดร้านอะไรอยู่ร้านรวงนี้ขายไม่ได้ต้องมีที่จอดรถฮะ แล้วมันเผอิญมันก็เป็นซอยที่มี traffic ดีๆด้วย คนผ่านไปผ่านมาเยอะด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับพี่น้องครับถ้าเกิดเห็นวิดีโอนี้อยู่นะครับใครสนใจนะครับสำหรับตู้น้ำแข็ง Renny Ice กับพื้นที่ ทำเลทองต้องรีบจริงๆนะครับต้องรีบจริงๆนะครับนะสามารถที่ติดต่อมาได้เลยทันทีวันนี้นะครับนะ เอาว่าถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะปรึกษาได้ เจอกันจ้ะ